มาเนี่ย ลุลาหันหลังให้คนดูทีสิลูกลุลาหันหลังให้เธอเคยเห็นเปลเด็กปะ
โอเค
เนี่ยเปลเด็กถ้าเอาเด็กไว้ข้างหน้านี้แล้วก็เวลาเด็กนอนอยู่จะถ่วงถ่วงหน่อยแล้วเราก็แกว่ง ประมูลได้เลยนะจ๊ะ
ชอบไหม
น่ารักมากถ้าคนใส่ถ้าคนอื่นใส่ไม่ได้เลยต้องลุลา
หนูว่าพี่ก็ใส่ได้นะ
พอ
จริงๆพี่อยากทำอะไรพี่ก็ทำได้หมดอะ
เก็บผมเนี่ยนะไว้ให้ย้อมดีกว่าผมงอกเนี่ยใส่ปุ๊บเด็กมาถอนงอกเลยนะชุดนี้อ่ะ
พี่รู้ไหมทำไมหนูถึงชวนพี่มา รู้ปะ รู้เหตุผลไหม
ฉันไม่รู้เลย ลุลาโทรมานี่ฉันงงมากว่า
เออ
ล่องเสียงของฉันจะไปเข้ากับเธอตอนไหน
ไม่หนูมีความรู้สึกว่าศิลปินชายที่รับเชิญเนี่ยมันเยอะมากแล้วแล้วก็มันก็มีอยู่บางคนที่หนูไม่อยากให้มานะคะ ไม่อยากให้มันมา
เธอควรจะให้เขามา
เวทีมันจะทรุดลงอีกนะคะถ้ามันมา
ทั้งน้ำหนักและความชั่วของพวกมัน
ความต่ำตมของมันนะคะ หนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยอยากจะเชิญแบบรุ่นพี่ที่แบบเป็นไอดอลเป็น inspiration ของหนู ก็เลยรู้สึกว่ามันมี พี่เนี่ยแหละ เพราะว่าพี่เนี่ยเป็นไอดอลหนูทั้งความหมวย นะความสวย
โอ้โห
แล้วก็พี่ร้องเพลงเพราะมาก
ขอบคุณค่ะ
หนูรู้สึกว่า ถ้าหนูอยากจะเป็นใครสักคนเนี่ย หนูอยากเป็นเจนนิเฟอร์คิมค่ะ
ขอบคุณมาก
จริงๆจริงๆอ้าว
คือรู้สึกเป็นเกียรติมากเลย แต่พี่ไม่อยากให้ หนูเป็นเลยเพราะว่ามันมีหลายๆเรื่องที่มันเป็น ข้อเสียของพี่ที่หนูไม่ควรจะเป็นเลย
พี่ก็ไม่รู้
คือหนูจะไม่มีผัว หนูจะไม่มีผัวอย่างแรก
ไม่หนูไม่ยอมหนูจะมีผัวนะคะ
เต็มปากเต็มคำไม่หนูไม่ยอม
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมนะ
บอก ต่อหน้าแม่เลย
อย่าไปเรื่องนี้ no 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 thank you no
ทำไม อยากเขาพูดไปเรื่อยเปื่อยว่าเขาอยากจะเป็นเจนนิเฟอร์จริงๆแล้วงานเนี้ย แอบคุยข้างหลังถามเขาว่าถามจริงทำไมเธอถึงเลือกฉันมา แม่หนูชอบพี่มาก
แม่หนูชอบพี่มากจริงๆ
เหตุผลเดียวเลย
พี่เบิร์ดยังไม่ดีใจเท่าเขาเจอพี่เลยอะจริง
โอ้โห
คนจีนด้วยกันไง กากีนังอะ รู้สึกเหมือนได้กลับสัวเถาอะ แล้วพี่กับหนูมายืนรวมกันนี่ก็เหมือนเราอยู่ในสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยอะ
ฉันควรจะดีใจไหม
เนี่ยมีคอรัสอีกคนนึง
สมาคมแต้จิ๋วมันใหญ่ไปมันไม่
ค่ะ
specific เราสามคน มีคุณพี่คือคุณแม่ของหนูนะคุณแม่แล้วก็หนูแล้วก็พี่อาอีนะคะมาม่าแล้วก็
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุลานะคะแล้วก็อาอียืนอยู่รวมกันเป็นสมาคมโผเล้งแห่งประเทศไทย
น้องไม่รู้จักอ่ะ
อยู่ใกล้ๆกันสมาคมโผเล้งจะอยู่ใกล้ๆสมาคมแต้จิ๋ว
อ๋อ โอ้ดีจังเลยหนูรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านเกิดอ่ะ เพราะว่าอาม่าหนูเนี่ยก็นั่งเรือมาจากสัวเถาอาม่าพี่มาจากสัวเถาปะ
ใช่แต่อามาพี่นั่งตักอากงมาจากสวน
อืม
ฉันได้เชื้อนี้มาจากอาม่าเลย
ของหนูไม่ทันอากงหนูตายซะก่อนอาม่าก็เลยไม่ได้นั่งตัก อ่านั่นแหละแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย เรามีวัฒนธรรมจีนเหมือนกันแล้วก็หนูมีปัญหามากอะพี่ยิ่งอยู่กับป๊อปนี่หนูยิ่งมีปัญหาเพราะว่าป๊อปมันเหมือนมีปัญหากับผู้หญิงหมวยอะค่ะ
ค่ะ
ชอบทะเลาะผู้หญิงหมวย พี่หนูเงี้ย
อาม่ายังอยู่ไหม
<laughs> มาตายแล้ว
ไม่เรียกอาม่าไปเข้าฝันมัน จัดการกับมันอ่ะแล้ว
หนู
บอกว่าตะกี้พูดถึงเรื่องอาม่า
เดี๋ยวมันเข้าฝันพูดไม่รู้เรื่องเพราะมาพูดไทยไม่ได้จริงๆถึงด่ามันมันก็ฟังไม่รู้เรื่องอะ
เดี๋ยวก่อน แล้วอาม่าเรียกชื่อพวกเธอว่ายังไง
อาม่าก็คือ
เธอชื่อจริงๆชื่ออะไรลูกลุลา
ชื่อตุ๊กตาชื่อตุ๊กตา
ตุ๊กตา
อาม่าพูดไทยไม่ได้มากก็จะ อาลูกตา อาลูกตา
ฟังน่ากลัวมากเหมือนลูกตาจริงๆนะ
อาลูกตาหนูว่าของหนูยังไม่แย่เท่าของพี่อันนี้แบบพี่ไม่อยู่พูดได้นะ
อันลูกตา
พี่หนูคนกลางเนี่ยอาม่าเรียกว่าอาลงโทง
คนบ้าอะไรชื่ออารมณ์ตรง
พี่หนูชื่อมงคล คนโตหนักสุดค่ะ อายงยก อายงยกเขาชื่อยงยศนะคะ
เก็บอีกนิดเดียว
ใครเป็นเพื่อนพี่ชายหนูอย่าไปบอกเขานะคะ
ข้างหลังยืนยิ้มแล้ว
เออค่ะหนูก็เลยมีความรู้สึกว่า เราสองคนควรจะมาเทิดทูนวัฒนธรรมจีนกันนิดนึง เพื่อสาวหมวย ของประเทศไทยทั้งหลายก็เลยมีเพลงชุดหนึ่ง
ค่ะ
มาฝาก
เดี๋ยวนะคะ ขอคำเดียวนะแล้วพี่จะไม่พูดแทรกหนูอีกต่อไปเลย
ไม่เป็นไรค่ะพี่
ทำไมฉันมีความรู้สึกว่าเหมือนฉันมาร้องเพลงในโรงพยาบาล นี่พวกมึงรู้สึกไหม พวกมึงรู้สึกไหมตั้งแต่เพลงแรกแล้วกูหงุดหงิดตั้งแต่เพลงแรกแล้ว กูมีความรู้สึกว่าเหมือนกูมาร้องเพลงในห้องปลอดเชื้อโรงพยาบาล มึงรู้สึกไหม แล้วไม่คิดว่าก่อนตายจะต้องทำแบบนี้ฉันเนี่ย คือฉัน รู้ลาเธอไม่ควรจัดตอนนี้เลยเธอควรจะเลื่อนไปฉันน่ะยังไงก็ช่างต่อให้เขาเลื่อนไปอีก10 ปีข้างหน้าฉันก็จะรอฉันจะไม่ให้ภาพนี้ปรากฏใน
แม่
คอนเสิร์ตของฉัน อีลุงมึงรู้สึกไหม มึงว่าเหมือนอะไร
แม่แม่หนูจะบอกความจริงแม่ว่าถ้าไม่ใช่โควิดคนดูหนูว่าเป็นอย่างนี้ละ แม่ แม่เข้าใจแม่เข้าใจ
ชอบมาก ลุลา เธอแกง FC เธอได้เธอเก่งมาก
แม่เข้าใจความรู้สึกหนูหรือยังว่าหนูจะต้องอยู่ในโลกของตัวเอง เพราะทุกคนเขาไปไหนกันก็ไม่รู้นะ เออ
นี่เหมือนอยู่โรงพยาบาลมากเลยอ่ะ
ใจเย็น
เดี๋ยวก่อนนะมันมีความปลอดเชื้ออยู่สูงมากเลย ดูเดี๋ยวทุกคนเอาเนี่ยปิดปากแล้วก็ ปกติพวกคุณก็ไม่แสดงสีหน้าท่าทางหรืออารมณ์อยู่แล้ว แล้วพวกคุณเอาเนี้ยปิดปาก
เดี๋ยวหนูจะ test บางอย่างให้ดู
ช่างเป็นแขกช่างเป็นคนดูที่เฉยเมยที่สุดในชีวิตของฉันมาก
ใจเย็นๆเดี๋ยวหนูเช็คบางอย่างให้ดูหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน เห็นไหม
ก็เหมือนกับเรียกคนไข้มากายภาพบำบัด เธอดูเขาดิ แล้วเขาก็หน้าเขานิ่งมากแล้วแต่มือตบเงี้ย ยังนะจ๊ะ กระดูกคอตรง medulla oblongata ของเรายังไม่ดีพอนะ ลองอีกทีสิ
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน
รับยาเพิ่มอีกช่องสองจ้ะ ฟังเพลงกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
มาฟังเพลงวัฒนธรรม